เทวดาเนี่ยกลัวคนมีสัจจะพี่แจเคยดูลิเกไหมจะมีประโยคประโยคนึง
อืม
ถ้าคนมีสัจจะเดือดร้อน
อืม
ท้าวสักกะจะลำบาก บรรดุกำพลศิลาอาจเคยอ่อนแต่ก่อนมา
น่ะ ครับ
บัดนี้แข็งดังศิลาประหลาดใจ
โอ้โห
คงจะมีเหตุแม่นมั่นในแดนดิน
นี่
องค์อมรินทร์ชักสงสัย
ไอ้ยะ มีคนถามว่า ตั้งใจจะสวดมนต์ทุกวัน อ่าสวดบทยาวเลยนะสวดเนี่ยสวดธรรมจักรนี่แหละ แต่คือไม่ได้ ตั้งสัจจะไปไว้ว่าแบบคือไม่ได้ไม่ได้พูดไว้ว่าต้องการจะสวดทุกวันแต่ก็คือทำไปเรื่อยๆอ่ะแล้วอยากจะถามว่าคือสมมติมีคนสองคนนะคนหนึ่งก็ทำทุกวันแต่ไม่ได้บอกใครแต่ไอ้คนหลังเนี่ยคือตั้งสัจจะวาจากับตัวเองเลยแล้วบอกว่าเนี่ยข้าพเจ้าเนี่ยจะสวดทุกวันสองคนนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วคือผ่านไปสามร้อยหกสิบห้าวันก็สวดเหมือนกันนะแต่อยากจะถามว่ามันมีความแตกต่างกันไหม
แตกต่างกันเลยตอบเลย
จริงเหรอหลวงพ่อ
คนที่ตั้งสัจจะเนี่ยจะมีพลังมากกว่า
อื
เพราะเขามีเป้าหมาย
ม ครับ
ยกตัวอย่างเหมือนกันอีก
อ่า
คนขึ้นรถเมล์ขึ้นเครื่องบินคนที่ขึ้นเครื่องบินไม่มีเป้าหมาย
อืม
ก็ซื้อตั๋วตามที่เครื่องบินก็จะไปเนี่ยเครื่องบินไปผ่านสถานีไหนก็ผ่านเรื่อยสามสี่เมืองแต่ไม่ลง
เออ เออ
ก็คือไปลงสุดท้ายเพราะเครื่องบินไม่ไปต่อแล้ว นั้นก็ถึงเหมือนกัน
อ่า
แต่อีกคนหนึ่งซื้อตั๋วตรงไปเลยฮะ
ครับ
ไม่ต้องไปแวะตามนั้น
อื
ไม่ต้องไปแวะตามสามเมืองสี่เมือง
ม อ๋อ
บินไฟตรงเลย
อืม
ไปถึงนั้นเร็วกว่า
อืม ครับ
เร็วกว่าคนที่ไม่ตั้งสัจจะ
ไปหลายๆที่กับหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่าคือเทวดาเนี่ยกลัวมนุษย์ที่มีสัจจะ
โอ้กลัวมากไม่ใช่กลัวธรรมดาละเทวดาเนี่ยกลัวคนมีสัจจะ
อืม ถ้าเจอคนมีสัจจะเนี่ยเทวดาอยู่ไม่ได้ต้องช่วยอันนี้จริงไม่จริง
อ้าว จริง
อืม
เอาเอาอย่างนี้พี่แจเคยดูลิเกไหม
อ่า <laughs> ไม่เคยดูเลยหลวงพ่อโอ้
ไม่ตะกอนตะกอนผู้ชมต้องมีรุ่นเก่าๆบ้างสิ
มีพอพอพอเจอบ้าง
ทั้งลิเกก็ดีทั้งภาพยนตร์ก็ดีแล้วก็ในธรรมบทในเรื่องราวก็ดี
อ่า ครับ
จะมีประโยคประโยคหนึ่ง
อืม
ถ้าคนมีสัจจะเดือดร้อน
อืม
ท้าวสักกะจะลำบากมีสำนวนนะ
อ่า
บรรดุกำพลศิลาอาจเคยอ่อนแต่ก่อนมา
น่ะ ครับ
บัดนี้แข็งดังศิลาประหลาดใจ
โอ้โห
คงจะมีเหตุแม่นมั่นในแดนดิน
นี่
องค์อมรินทร์ชักสงสัย
ไอ้ยะ
นะก็ คว้ากล้องส่องทางไกลอะไรสมมติถ้าปัจจุบันนี้นะแต่ในสมัยนั้นไม่มีกล้องก็คงจะ เล็งทิพยเนตรอ่ะ
เออ
ก็แจ้งใจในนางรจนาโอ้นางรจนาลำบากเนี่ยก็มาช่วยอย่างเงี้ย
โอ้ อืม
อันคนมีสัจจะเนี่ยมนุษย์ก็เกรงขามเทวดาก็เกรงขาม
หลวงพ่อผมถามหน่อยถ้าเกิดจริงๆแล้วคือในมองในมุมนี้เนี่ยไหนๆมากันถึงให้เอาให้สุดเลย อ่าถ้าเรามีสัจจะบารมีแล้วเนี่ยเทวดาเห็นเรามีสัจจะแบบนี้เดือดร้อนไม่ช่วยเนี่ยคือก็คืออยู่ไม่ได้เนี่ยการเข้ามาช่วยเขาได้บุญไหม
ได้บุญได้บุญแล้วก็คือมาช่วยอำนวยให้
อ่า
คือไม่ได้มาช่วยยกช่วยหามแต่มาช่วยอำนวยให้
อืม
ยกตัวอย่างเช่นสมมตินะ อย่างเช่นว่า รถเราติดลมเนี่ย
ครับ
เทวดาอาจจะไม่ไม่มาช่วยยกรถอ่ะ
อืม
แต่ไปช่วยบอกคนมาช่วยยกรถ
อ๋อ
ช่วยให้คนหาแม่แรงมาอย่างเนี้ยก็คือลักษณะคล้ายๆกัน
คือที่ฝรั่งอย่างพวกเวลามีเรียนพวกคอร์ส เอ็น แอล พี พวกเรียนคอร์สจิตวิทยาพัฒนาตัวเองเขาจะพูดว่าเนี่ยคือคุณไม่ต้องไปสนใจหรอกเพราะว่าบางทีจักรวาลเนี่ยจะทำหน้าที่บางอย่างให้คุณอย่างลี้ลับมหัศจรรย์ก็คือคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
อืม
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก